สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับภายในเดือนมิถุนายนนี้อันมีตัวรถกระบะ4ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ สำหรับอีกหนึ่งโฉมนะครับที่คุณลูกค้าหลายคนได้มีการสอบถามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทั้งใน inbox หรือโทรต่อสายตรงเข้ามามีการสอบถามกันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับสำหรับภายในคลิปนี้ครับอันเอามาแนะนำและรีวิวตามจุดต่างๆโครงสร้างตัวรถทั้งหมด1คัน อีกอย่างหนึ่งครับตรงนี้ถือว่าพิเศษมากๆมีราคาประหยัดให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับฟังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กับเจ้า ISUZU D-MAX 3.0 Super Titanium นะครับเป็นตัวรถปี 2011 นะฮะคันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวปี 2010 จด 2011 นะครับสีขาวเดิมโรงงานนะฮะไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดอย่างซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้ด้วยนะครับอย่างที่บอกครับในหลายๆอย่างสำหรับตัวรถยนต์มือสองและเป็นตัวพวกแบบอย่างโฉมข้าวหลามตัดแบบนี้รับประกันในเรื่องตัวคุณภาพเป็นอย่างสูงและก็บริการหลังการขายตรงนี้เราก็มีให้กับลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนสำหรับโฉมที่เป็นเอกลักษณ์อีกหนึ่งรุ่นไฟหน้าก็จะเป็นตัว ทรงข้าวหลามตัดและก็มีเป็นตัวโปรเจคเตอร์คู่หน้ามาให้นะครับส่วนสำหรับตัดหมอกนี่ก็จะเป็นตัวหลอดแบบธรรมดา กระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมโลโก้ ISUZU เป็นสีแดงนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ISUZU เนี่ยตัวรุ่นนี้นะครับเราถามว่าในช่วงยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยยังมีคนเล่นอยู่ไหมแน่นอนครับสำหรับตัวรถทรงหล่อกับในตระกูลเครื่อง 4JJ ยังมีคนสนใจกันอยู่เยอะนะครับและที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดเป็นอย่างตัวรถปีประมาณนี้สภาพไม่สวยจริงสภาพไม่ได้จริง body โครงสร้างไม่ดีจริงเราไม่เอาเข้ามาขายให้กับลูกค้าได้เลือกได้จับได้จองได้เป็นเจ้าของกันอยู่แล้วนะฮะแน่นอนอันนี้ confirm 100% เต็มเชื่อในมั่นฝีมือของทางร้านเราได้เลยนะครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับตัว ฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีเป็นตัวสกู๊ปดักลมมาให้ด้วยนะฮะคันนี้เดี๋ยวเราจะไล่รายละเอียดค่อนข้างที่เยอะนิดนึงนะครับตัวเครื่องเนี่ย 3.0 นะฮะ 4JJ1 นะครับ VGS Turbo นะฮะฝาเครื่องเป็นตัวสีเงินนะครับสำหรับตัวโฉมไฟข้าวหลามตัดเนี่ยมันจะมีการแบ่งออกมาหลายรุ่นย่อยด้วยกันที่เป็นสำคัญใหญ่ๆนะครับอาทิอย่างเช่น Gold Series นะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัวรุ่นที่ต่ำกว่า Gold Series แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสำหรับตัวปี 2011 เนี่ยก็ถือว่าเป็นโฉมใกล้ๆสุดท้ายแล้วก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นตัว 1.9 Blue Power นะครับ ส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะฮะตัวรถเดิมโรงงานนะครับคานหน้านะครับน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำสีตัวแผ่นเพจนะครับอยู่ครบชัดเจนทุกตัวอักษรคมทุกบรรทัดนะครับแล้วก็ตัวตะเข็บด้านข้างนะฮะมันก็จะมีเป็นตัวรอยนูนแล้วก็จุดวงกลมกับพร้อมกับตัวน็อตยึดพี่ๆทุกท่านเห็นไหมครับสำหรับตรงนี้เนี่ยที่เขาเรียกกันว่าตะเข็บด้านข้างคือตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งซ้ายมือหรือฝั่งขวามือต้องเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจุดใดจุดหนึ่งหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้มีการหายไปสักหนึ่งจุดหรือน็อตสักตัวหนึ่งไม่มีเป็นไปไม่ได้นะครับนี่คือโดย step แบบเบื้องต้นในการดูตัวรถ1คันถ้าเกิดคุณลูกค้ามีความกังวลว่าเฮ้ยอัน รถมันปีเก่าเกินไป ถ้าเกิดไม่ดีจริงล่ะตัวเครื่องหลวมไหมตัวเครื่องเยิ้มไหมอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งแต่อย่างที่อันได้มีการเรียนให้ทราบครับเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพและเชื่อมั่นในฝีมือของทางร้านเราได้นะครับลองฟังเสียงตัวเครื่องยนต์กันหน่อยครับ และก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยลืมบอกพี่ๆทุกท่านไปเลยนะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับซึ่งมันเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่หายากส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่าง4ประตูตัวสูง Highlander แบบนี้เราจะเจอแต่ตัวเกียร์กระปุก แต่สำหรับคันนี้ครับเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ABS มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีการนำตัวระบบ iGenie มีการนำมาพัฒนาเยอะกับพวกแบบจอของ Kenwood นะครับ สำหรับอย่างตรงนี้เนี่ยเสียงตัวเครื่องยนต์ไม่มีเสียงผิดแปลกผิดเพี้ยนไปจากตัวปกตินะครับสายพานพวกแบบระบบรอยเย็นนะฮะทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยอันก็ต้องมาเน้นย้ำแล้วก็พูดให้กับพี่ๆทุกท่านได้ฟังกันอีกหนึ่งรอบเครื่องเนี่ยอะไรตามจุดนั้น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 มันสามารถมีการเปลี่ยนหรือว่าเบิกให้ใหม่ได้ถูกต้องใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดอย่างโครงสร้างตัวรถไม่ว่าจะเป็นการโดนชนด้านข้างแก้มอาจจะมีการโดนชนมาตรงนี้ไม่สามารถเบิกใหม่ได้ทำไมล่ะถ้าเกิดเราเอาตัวรถไปทำใหม่หรือว่าเอาตัวรถไปดึงใหม่ความ balance ของตัวรถมันจะไม่มีครับ นี่คือในส่วนหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านยังไม่เข้าใจ ถามว่ามันทำเนี่ยมันทำได้ไหมสำหรับตัวโครงสร้างมันทำได้ อาจจะเหมือนเดิมเต็ม 100% ก็เป็นไปไม่ได้ อาจจะโครงสร้างกลับมาเป็นเหมือนเดิมเต็ม 100% อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ความที่ balance ของตัวรถ ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างตอนแรกเป็นไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกำลังอัดกันบ้างครับ เราสามารถดึงตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมาได้เลยนะฮะเพราะว่าอย่างตรงนี้คือเราจะเช็คเป็นตัวกำลังอัดนะครับ ว่ากำลังอัดของตัวเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรคันนี้มีปัญหาไหมนะครับ สำหรับถ้าเกิดตัวกำลังอัดมีปัญหาเนี่ยมันจะมีเป็นตัวควันลอยขึ้นมาค่อนข้างที่เยอะมาก อันนั้นคือใน step ที่กำลังอัดไม่เสียหายเยอะ 2. ถ้าเกิดมีเป็นตัวเศษน้ำมันกระเด็นขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมันที่มันกระเด็นย้อนไหลขึ้นมานะครับ แสดงว่าตัวกำลังอัดเสียเยอะแน่นอนนะฮะและอาจจะใช้งานเลยไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะนั้นตรงนั้นเนี่ย เราให้กับผู้ลูกค้าได้เลือกตัวรถหนึ่งคันเนี่ยอันกล้าพูดได้เลยนะครับ อันไม่ต้องการให้ใช้รถไปหรือออกรถไป ต้องไปซ่อมนั่น ซ่อมนู่น ซ่อมนี่ ตรงนี้อาจจะมีการ service ให้กับลูกค้าใหม่ทั้งหมด เชื่อมั่นได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือคุณลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถ กับอีกเรื่องหนึ่งตรงนี้ก็ขาดไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นคือในราคาประหยัดอันมีส่วนลดให้ แต่เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาฟังกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว body ด้านหน้านะครับ รถทุกคันเนี่ยสำหรับ step การดูรถยนต์มือสองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้แตกต่างอะไรกันเยอะมากนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอย่างบางท่านอาจจะมีการดูละเอียดมากกว่านี้ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสำหรับตัวเครื่องยนต์ถ้าเกิดเราดูข้างบนแล้วมันไม่เยิ้มจะก้มดูใต้ล่างด้วย หรือว่าพวกยางแท่นเครื่องนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้คุณลูกค้าจะมาดูเพิ่มเติมรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ขอเรียนเชิญเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ สำหรับรถตัวสูงนะฮะก็จะมีเป็นตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีด้านข้างสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน เดี๋ยวสำหรับอย่างตรงนี้เนี่ยอันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถ แล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับสำหรับตัวขาวเนี่ยเราขัดทรงขัดสีแล้วพวกนี้ให้มันเงาให้มันเนียนวิบเราก็ทำได้ อย่างที่บอกนะฮะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยวันที่มารับรถนะครับ feel จะไม่น้อยหน้ากว่าป้ายแดงเลย ถึงมันจะไม่มีผลิตที่ออกห้างจากป้ายแดงแล้วก็ตาม แต่เราสามารถทำตัวมือสองคันนี้ในวันรับรถให้ feel เหมือนออกรถป้ายแดงเลย ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ สำหรับตัวล้อครับเป็นแม็กอลอยสี เทาเข้มนะฮะตรงนี้เนี่ยถามว่าเป็นตัวแม็กของตัวโฉมนี้ใช่หรือไม่ไม่ใช่นะฮะตัวนี้มันจะเป็นตัวของพวกแบบ All New นะครับหรือว่าจะเป็นตัวหน้าที่เป็นแบบ Super Daylight เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมที่มีเป็นตัว Super Daylight นะครับข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะฮะยางเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับใส่เป็นของซูเมกเอาไซด์ ซีรีส์ยางนะครับก็จะเป็น 265 60 R18 นะฮะข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกอันนี้เบิกใหม่นะครับปี 2022 นะครับแล้วก็โลโก้ Highlander อยู่ตรงใต้ตัวกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวมาในตัวเลย แล้วก็จะมีการตัดด้วยโครเมียมนะฮะบันไดข้างนะครับเส้นแถบโครเมียมด้านข้างนะฮะความโค้งเว้าตัวเส้น body ด้านข้างตัวรถทุกอย่างเห็นชัดเจนหมดนะครับถ้าเกิดในยุคสมัยใหม่หรือว่าณตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นตัวรถตัวสูงเนี่ย วัยรุ่นจะใช้กันซะเป็นส่วนมากและจะจัดทรงที่เขาเรียกว่ายีราฟแคระนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าอย่างเราต้องการตัวรถกระบะ4ประตูใช้งานสักคันหนึ่งที่เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ทรงเดิมๆแบบนี้ถือว่าเฟี้ยวนะครับ เราวัดกันในเรื่องของตัวคุณภาพเลยดีกว่าเราวัดกันในเรื่องของตัวราคากันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะวัดแบบนี้ให้เลยง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับคิ้วกันศาสตร์นะฮะมีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ตัวเสาอากาศก็จะเป็นตัวเสาแบบธรรมดานะครับลองดูตัวซ่องในกันบ้างครับ สำหรับอย่างตัวรถมือสองเนี่ยตัวซอกในก็จะเป็น station ถัดมานะครับว่ารถมันเคยมีประวัติการโดนชนด้านข้างไหมตัวรอยเม็ดอาร์คขอบประตูด้านข้างเป็นยังไงนะครับนี่ก็ตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมนะฮะ รถไม่มีการโดนชนด้านข้างมาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านฝั่งซ้ายเองก็ดีหรือว่าด้านฝั่งขวามือเองก็ดีนะครับเพราะนั้นตรงนี้ตัวยางของประตูเนี่ยหรือว่ายางกระดูกงูเนี่ยคุณลูกค้าสามารถแกะดูได้เลยนะครับจะดูจากปลายพลาสติกขึ้นไล่มาจนถึงขอบด้านบนอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับน็อตซ่องในข้างประตูนะครับไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะน็อตไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะครับอยู่จุดเดิมจากโรงงานนะครับถามว่าถ้าเกิด อันแล้วทำอะไรบ้างอ่ะสำหรับตัวรถคันนี้ถ้าเกิดเจอประโยคคำถามแบบนี้นะครับที่มันยังเป็น question mark อยู่อันก็จะบอกว่าตัว body รอบนอกเนี่ยคือเรามีการเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้บอกว่ารถมันไม่ได้มีการใช้งานมารถมันมีการใช้งานมานะครับแต่ในเรื่องของตัวโครงสร้างรถกับ body ด้านนอกเครื่องภายในอะไรพวกนี้ มันยังสภาพสวยมากๆนะครับเพราะนั้นตรงนี้เราก็ต้องยกเครดิตให้สำหรับคุณลูกค้าที่เป็นเจ้าของก่อนหน้านี้ด้วยเขาดูแลรักษาตัวรถดีเขา service ตัวรถดีเขา maintenance ตัวรถดีอันนี้เราก็ต้องยกเครดิตให้เขานะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันเลยออกมาเป็นสภาพตัวรถที่อยู่ที่ร้านเราณตอนนี้นะครับเรามาดูตัวซอกหลังกันบ้างนะครับแต่สำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยประตูเนี่ยเขาบอกว่ามันเปิดได้ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะฮะสำหรับอย่าง การที่ขึ้นไปโดยสารด้านบนเนี่ยนะครับอันก็ถือว่ามันกว้างนะฮะมันก็ขึ้นอยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนแหละนะครับสำหรับตัวแบรนด์เนี่ยคือมันจะให้เหมือนกันทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะแล้วก็ตัว ขอบประตูด้านหลังนะครับอันนี้เดี๋ยวก็จะแกะให้ดูเลยนะฮะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับสามารถดึงดูได้นะครับหรือว่าตัวยางกระดูกงูไม่มีแห้งไม่มีแตกนะครับยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยนะฮะสวยทั้งคัน body เดิมทั้งคันนะครับอย่างที่บอกครับสำหรับตัวรถอย่างปีเก่าแบบเนี้ยอันกล้าพูดได้อย่างสุดใจเลยนะฮะด้วยความสัตย์จริงถ้าเกิดไม่ดีจริงนะครับไม่สวยจริง อันไม่เอามาขายแน่นอนนะฮะลองดูด้านท้ายกันบ้างครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ว่าคุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆที่น่ารักของทุกท่านนะฮะจะดูในไลฟ์สดหรือว่าดูเป็นตัวคลิปวิดีโอใน YouTube นะฮะ มาดูรถตัวจริงคันนี้ที่ร้านตรงปกทุกจุดแน่นอนนะครับถ้าเกิดมาดูแล้วว่าเฮ้ยไม่เห็นเหมือนอย่างพี่บอกเลยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างพวกนี้ใช่ไหมครับว่าอันพูดโกหกมดเท็จนะฮะหรือว่าเพ้อเจ้อไปอะไรพวกนี้เนี่ยเดินมาว่าอันได้เลยนะครับสำหรับตัวฝาท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายหรือว่าโดนจูบตูดมานะครับตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับเห็นไหมฮะมีโลโก้บอกชัดเจนนะครับ Super Titanium นะฮะถ้าเกิดอย่าง MU-7 นะครับก็จะมีเป็นตัว Super Titanium Super Platinum นะครับมันก็จะมีการแบ่งเกรดรุ่นย่อยออกมาแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับฝาท้ายนะฮะตัวมือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมกล้องมองหลังนะครับกันชนท้ายมีมาให้นะฮะช่วงล่างในพวกนี้ทุกอย่างก็ถือว่าสมบูรณ์นะฮะแต่ถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องตัวการบรรทุกเยอะกว่าเดิมนิดนึงตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับเพราะอย่างที่เราดูนะฮะกระบะนี่มันก็ต้องกึ่งอเนกประสงค์ด้วยนะฮะเราใช้งานเป็นตัวรถบ้านใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีแล้วก็ต้องขนของแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านฝั่งนี้กันบ้างครับ สำหรับอย่างโตโยต้าเนี่ยเลขคัสซีเนี่ยมันจะอยู่ตรงด้านท้ายแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างของตัว ISUZU มันจะอยู่ตรงใต้ที่นั่งฝั่งคนขับนะฮะเลขคัสซีนะครับสมมุติว่าอย่างคันนี้เนี่ยคุณลูกค้าจะตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์นะ แต่ว่า book service มันไม่มีมาทำไงล่ะเลขคัสซีมันมีครับเลขคัสซีนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนในการดูไม่ว่าจะเป็นตัวพวกแบบอย่างหน้าเล่มเราจะดูหน้าเล่มประกอบกับตัวเลขคัสซีตัวจริงของสำหรับตัวรถคันนี้ก็สามารถทำได้นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวอันจะลองขึ้นด้านท้ายให้ดูหน่อยหนึ่ง ก็อย่างที่เราเห็นนะฮะประตูเนี่ยสำหรับตัวด้านหลังเนี่ยมันจะเล็กกว่าตัวด้านหน้านะครับสำหรับในช่วงของรถยุคสมัยนั้นนะฮะก็ถือว่าคลาสสิกคลาสสิกนะครับถ้าเกิดอย่างคนตัวใหญ่เนี่ยอันสูงเกือบประมาณ180กว่านะฮะก็นั่งถือว่าได้สบายนะครับเพราะว่าสำหรับตัวพื้นที่หรือว่าเบาะด้านหน้าเนี่ยคือมันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับแล้วก็มันเลื่อนลงค่อนข้างที่ได้เยอะเดี๋ยวนั้นเราค่อยไปดูกันด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะเบาะสวยนะครับสีเบรดนะฮะเดิมๆนะครับแล้วก็ตัวแผงข้างประตูนะครับก็จะมีการบุด้วยหนังนะฮะพวกนี้ก็จะเป็น PVC แบบขึ้นรูปนะครับแล้วก็มีการตกแต่งด้วยลายไม้ลำโพงนะฮะขี้เคียบุรี นะครับแล้วก็มือจับนะฮะสำหรับเบาะตอนที่2ตรงนี้มีมาให้นะครับฝั่งคนขับจะไม่มีอย่างเดียวมันจะมีเฉพาะ3มุมนะฮะก็คือเบาะตอนหลังและก็ฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับพื้นที่ในการนั่งเนี่ยถือว่าไม่ได้แคบมากสำหรับคนตัวเล็กสำหรับคนตัวใหญ่ก็สามารถโดยสารได้สบายนะครับแต่สำหรับอย่างรถกระบะเนี่ยเราจะไปเปรียบเทียบตัวแคปเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะว่า cab เนี่ยมันก็คือใช้อเนกประสงค์กึ่งกับโลจิสติกแล้วหรือว่ารถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ด้วยแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ยอันแนะนำนะฮะเราดูเป็นตัวรถกระบะคันแรกไว้สักคันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับหรือว่ารับ เป็น ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะฮะหรือว่ารัฐวิสาหกิจทั่วไปนะครับหนุ่มสาวโรงงานเนี่ยเรากำลังมองหาตัวรถ4ประตูใช้งานสักคันหนึ่งอันแนะนำคันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกนะฮะเก่าแต่เก่าเก่าแล้วไง 3,000 ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูด้านหน้ากันบ้างครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็อยากให้พี่ๆทุกท่านได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะฮะทั้งเสียงที่เราได้ฟังในส่วนของตัวเครื่องยนต์ทั้งภาพที่เราได้ดูสำหรับตัวรถคันนี้นะครับคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวด้านหน้าด้านหน้านี่สบายเลยเพราะว่ามันกว้างนะครับ สำหรับอย่างคันนี้เนี่ยที่ผมบอกนะฮะมันจะเป็นรถตัวท็อปนะครับจอ Kenwood นะฮะแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะครับแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะและก็สำหรับตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับก็จะมี 1 2 3นะฮะ4นะครับแล้วก็ 5 เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบ5 speed เครื่อง 3,000 นะครับแล้วก็สำหรับตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ power เหมือนเดิมนะฮะกุญแจก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central block มองข้างแล้วก็พับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวไฟเพดานนะครับไฟอ่านแผนที่แล้วก็ตัวช่องเก็บแว่นตานะฮะมีมาให้พร้อมกระจกที่บังแดดแล้วก็มีตัวที่บังแดดนะครับแล้วก็จะมีกระจกแต่งหน้าไว้ในตัวให้เลยนะฮะฝั่งคนนั่งข้างคนขับก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สำหรับรถตัวสูงแบบนี้ถือว่านั่งขับขี่สบายนะฮะมันเป็นตัวรถอีกรุ่นที่น่าสนใจในช่วงสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับอย่างที่บอกครับมันจะเน้นตัวรถสวยอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ราคามันก็ต้องมาพร้อมกับความสวยด้วยถูกต้องใช่ไหมฮะคันนี้นะครับรถปี 2011 เลขไมล์อยู่ที่ 255,219 กิโล ถามว่าใช้งานเยอะไหมไม่เยอะเลยนะครับลองเฉลี่ยดูได้รถ 11 ปีกับปีนี้ปี 2022 นะฮะถือว่าการใช้งานสำหรับตัวรถกระบะเนี่ยค่อนข้างที่น้อยมากๆนะครับถ้าเกิดเราอย่างดูเนี่ยเฮ้ย 200,000 บางทีพี่ๆทุกท่านอาจจะมีความตกใจแล้วเฮ้ยทำไมมันเยอะจังแต่ถ้าเกิดเราลองมาเฉลี่ยจริงๆถือว่ามันไม่ได้เยอะเลยนะฮะน้อยมากๆเลยด้วยซ้ำนะครับคราวนี้เนี่ยอันจะสรุปราคาให้กับพี่ๆทุกท่านได้ฟัง สำหรับคันนี้ที่เราได้ดูไปนะฮะ 3.0 Super Titanium VJ Turbo นะครับ iGenie นะฮะ Navigator นะครับคันนี้อันจะตั้งราคาขายไว้นะครับอยู่ที่ 459,000 บาท อันย้ำนะครับ 459,000 บาท แต่ถ้าเกิดใครดูในคลิปนี้มาครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดสำหรับตัวรถ และก็เอกสารในการออกรถเพิ่มเติมก่อนได้มีส่วนลดให้ 20,000 บาท ก็จะเหลือราคาอยู่ที่ 439,000 มีส่วนลดให้ 20,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้มาตรงนี้ได้ไปเลย เหลือ 439,000 บาทนะครับ พวกแบบอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะอาทิอย่างเช่น accessory เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับตัวฟิล์มรอบคันอะไรพวกนี้เรามาคุยเพิ่มเติมกันหน้าร้านได้ คันนี้ภาษี 66 นะฮะ แล้วก็ทุกๆอย่างนะครับ ผ่อนสบายๆกับ4ประตูเกียร์ออโต้ ใครสนใจก็มาคุยรายละเอียดกันได้เลย หรือไม่งั้นมาดูรถตัวจริงที่ร้านแล้วเดี๋ยวเราไปทดลอง test drive พร้อมๆกัน และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ